สวัสดีครับพบกับทอม ที บี ที ครับ วันนี้ครับมาตอบคำถามกับลูกค้าที่สอบถามว่า Honda Giorno มียางอะไรให้เลือกบ้างสำหรับ TBTMOTO วันนี้นะครับทอมจะมาเล่าให้ฟังว่ามีรุ่นอะไรบ้าง เริ่มจากราคาที่ย่อมเยาคุ้มค่าที่สุดนะครับ ไปจนถึงเกรดพรีเมียมแล้วกัน ยางที่หนึ่งครับ เริ่มต้นด้วย ไอ อาร์ ซี ไอ แซด เอส เอส อ่าลายยางนะครับ มีความสวยงามนะครับ เขาเรียกว่ารีดน้ำได้ดีนะครับ แล้วก็เหมาะสมกับบนท้องถนนทั่วไปนะครับ ตัวนี้นิยมมากแล้วก็ใช้งานกันดีเยี่ยมมากเลยนะครับ รุ่นที่สองนะครับ ไปที่ Michelin City Grip ครับ Michelin City Grip นะครับ ลายยางเยอะจัดเลยครับ เหมาะกับหน้าฝนและก็ทนทานด้วยนะครับ แต่ความนุ่มนวลก็drop ลง รุ่นที่ สาม ครับ ไปที่ Pirelli นะครับ Pirelli Angel Scooter นะครับ ซึ่งล่ำลือกันอยู่แล้วนะครับว่าเป็นยางพรีเมียมนะครับ แล้วก็รีดน้ำได้ดีแถมนุ่มด้วยนะครับ แล้วก็ตัวที่ สี่ นะครับ ไปที่ยาง Pirelli Rosso Scooter เอส ซี ตัวนี้นะครับ สายซิ่งต้องลองจริงๆ เพราะเป็นยางลายสายฟ้าครับ และขอบของ Pirelli เป็นป้ายสีเหลืองด้วย ฉะนั้นนะครับ เรามีนะครับ สี่ รุ่น สี่ แบบนะครับสำหรับ Giorno ถ้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ TBTMOTO ดอนเมืองสงประพานะโทรก็ได้นะครับ หรือว่าจะแชทเข้ามาสอบถามข้อมูลก่อนว่าตอนนี้มียางสต็อกอยู่หรือเปล่า เพราะจะบอกว่าหมดเร็วมากๆครับผม เพราะว่ามันเป็นรุ่นยอดนิยมเนาะ ฉะนั้นขายดีทุกตัวไม่ต้องถามเลยนะครับว่าตัวไหนขายดีกว่า ขายดีทุกตัวครับ เพราะว่าแต่ละคนครับเลือกใช้ไม่เหมือนกันครับ และยางทั้งหมด สี่ รุ่นนี้นะครับ แต่ละรุ่นนะครับใช้แตกต่างกัน ฉะนั้นสอบถามได้ครับว่าลูกค้าต้องการยางลักษณะในการใช้งานแบบไหน เราจัดการให้ครับ TBTMOTO ยินดีบริการทุกท่านครับผม สวัสดีครับ